มันต้องอย่างนี้แหละ เพราะว่าจานเมื่อกี้เราแบบไม่ใส่เนาะ
ไม่ใส่
อันนี้เอาแบบใส่อันนี้
เอาใส่ข้างๆไง
แต่เนี่ยสูตรหร่อยจังฮู้เลยล่ะ
ฝาเลยค่ะเอาเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ
เดี๋ยว
ยังอยู่ที่ครัวหร่อยจังฮู้
เอาเส้นมาด้วยลูกเส้นมาแช่น้ำ
ยังอยู่ที่ครัวหร่อยจังฮู้
เส้นผัดถั่วงอกเอามาแล้วโอเค
ป้าบัวป้าบัวป้าบัวกำลังบัญชาการ
อ๋อ เออ เตรียม
สวัสดีครับป้าบัวสวัสดีครับป้าบัวก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
นี่กำลังบัญชาการลูกน้องทำอะไรฮะเนี่ย
สวัสดีค่ะ FC โดโด้พาเที่ยว ได้แค่นี้นะคะ
ได้นี่กำลังเตรียมบัญชาลูกน้องขนอะไรมาทำอะไรต่อฮะเนี่ย
ผัดไทยค่ะ
พี่น้อยยกอะไรมาทำไมสวยจังเลยน่ะ
ผัดไทยค่ะเดี๋ยว
เมื่อกี้ผมกลัวหล่นแตกเพล้งไปนี่ ป้าบัวโชว์อะไรเครื่องลายคลามเลยเนาะ
เครื่องค่ะเครื่องผัดไทยหนูจะเปิดให้ดูค่ะทั้งหมดนะคะ
โอ้โห ป้าบัวพูดไปด้วยฮะป้าบัว
มานี่
ไม่ต้องมาก็ได้พูดได้
ไปได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แกแนะนำ
ก็
อ๋อโอ้โห
อันนี้เป็นเต้าหู้ทอดนะคะทอดแล้ว
โอ้โห
เนี่ยทำมาเตรียมมาแล้ว
อันนี้ถั่วป่นถั่วลิสงป่นพริกป่นนะคะ
ก็นี่
กุ้งแห้ง อันนี้ไชโป๊หวาน
ที่เราเครื่องผัดไทยเครื่องผัดไทย
อันนี้
หอมแด
หอมแดงอันนี้คือ่น้ำผัดไทยแม่บัวเคี่ยวเอาไว้นะคะ
งไข ฮะ อันเนี้ย
อันนี้กุ้งสดเดี๋ยวปอกนะ
สูตรเด็ดใช่ไหมเนี่ยนี่ป้าบัวเคี่ยวยังไม่ได้ไปซื้อที่ไหนมาใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้ซื้อค่ะแน่นอนเลยเคี่ยวเองเพราะว่า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ปกติทำเป็นน้ำยำด้วยไง เนี่ยเมื่อเช้าทำไข่ลูกเขยก็น้ำเนี้ยทำได้
อ๋อ เดี๋ยวอีกอะเดี๋ยว FC ก็บอกว่าเอยอยากได้สูตรตัวนี้ก็ต้องวันหลังแล้วนะ
นะคะ
ต้องวันหลัง
อันนี้ก็กุ้ยช่ายถั่วงอกอันนี้มีเครื่องอยู่
หัวปีผมไม่ไหนผมซื้อหัวปีมาให้เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
เอาโอ้หัวปียังไม่ได้หั่น
เตรียมรางานเดี๋ยว
เออ
ไปหั่นแช่
มีกุ้งนี่เตรียมใส่กุ้งใช่ไหมฮะ
น้ำส้ม เดี๋ยวปอกไม่ได้ปอกเลย
โอ้โหวันนี้ทำกินกันในบ้าน
เอ้ยนี่ อันนี้ไม่ใช่เส้นผัดไทยนะลูกนี่เส้นผัดหมี่นี่ของเพื่อน
อ๋อ
เส้นจันทร์สดตราสายไหมของเพื่อนโรงงาน
นี่ ที่ คลิปที่แล้วบอกว่าใช้ผัดหมี่
ค่ะแต่ว่า
มีทรงเครื่องปักใต้ใช้อันนี้
คลิปที่แล้วใช้อีกยี่ห้อนึงแต่นี่เพื่อนมาเสนอเมื่อวาน
อันนี้ก็ลองแล้วใช้ดี
ค่ะ
นี่ครับ แล้วสมมติเกิดใครสนใจซื้อผ่านป้าบัวได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องสั่งบริษัทเลยเดี๋ยวจะแนะนำให้ใครจะซื้อผ่านบอกเลยไม่เอาอะไรเดี๋ยวติดต่อให้
<laughs> เราบริษัทเขาได้ งั้นเดี๋ยวป้าบัวจะโชว์ผัดไทยเนาะวันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพี่โดโด้กับครูตั๊กนั่งรออยู่ห้องแอร์ห้องรับรองนู่น
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนี่ครับ
ก็โอเคนะคะครบเครื่องแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวโทร
อ้าว
นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะฮะ
ก็เป็นเครื่องลายครามแต่มัน
ลายคราม
มันไม่เก่าอ่ะนะ20 ปีที่แล้ว20-30 ปีพี่ไปซื้อที่จตุจักร
อืม
ก็ไม่ได้ใช้
ครับ
เอามาใช้ด้วยวันนี้
สวยสด <laughs> เอามาโชว์เลยสวยสดงดงามหอมหอมเครื่องปรุงละ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดยังไม่ได้ผัดยังหอมเครื่องปรุงขนาดนี้ นี่ครับ
นะคะเดี๋ยวจะเพิ่งถ่ายจ้ะเดี๋ยวใส่กัน อันนั้นไม่สวย
อันนี้คือผมซื้อเป็นหัวมาเนาะ ป้าบัวบอกว่าขาดหัวปีแวะตลาดผมซื้อมา
<laughs> ตลาดบางแคปิดหมดเลย
นี่ได้ที่ตลาดโพสามต้นฮะ อันนี้แช่น้ำอะไรฮะเขาบอกมีเคล็ดลับ
น้ำเกลือกับน้ำส้ม
มีเคล็ดลับไม่ให้ดำ
มีใช่แม่ดำ
ป้าบัวแนะนำหน่อย
อันเนี้ยต้องแช่น้ำเกลือกับน้ำส้มนะคะน้ำส้มสายชู
ทำไง ที่เห็นนี่น้ำเกลือกับน้ำส้ม
แช่ไว้ นานหน่อยนะ ไม่นั้นแล้วมันจะดำ
นี่ก็แช่พอเอามาผ่าแล้วก็แช่เลยนะฮะ
แช่เลยค่ะไม่นั้นดำ
แล้วก็พอผ่าแล้วดำดำแล้วแช่หายไหม
ไม่รู้หายเปล่า
ไม่
ไม่
<laughs> แต่นี่รีบผ่ารีบแช่เนาะ
รีบผ่ารีบแช่
แล้วก็ต้องแช่ให้นานหน่อย
ค่ะ
อันนี้เส้นที่เราจะมาผัด
เส้นผัดไทยพอดี
พี่น้อยไหนเส้นนี้แช่ยังไงแช่
เดี๋ยวนี้ไง แช่สัก5 นาทีหรือไม่
5 นาที
5
ประมาณ
พอ
นาทีใช่ไหม
นั้นเลยค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาตะแกรง
อ๋อ
สักพักแล้วก็สะเด็ดน้ำอะค่ะร้อยคนเพราะว่าเส้นมันจะได้นิ่มอะค่ะธรรมดาคุณก็ไม่แช่เลยแต่ว่าเราแช่ค่ะ
ไอ้สะเด็ดน้ำใส่ตะแกรงว่า
<laughs> ทาง
นี่ 5 นาทีเนาะ
5 นาทีค่ะพี่ เนี่ย5 นาทีทั้ง5 นาทีหนึ่งค่ะ
เส้นจันทร์นะใช่ไหมฮะป้าบัว
อันนี้
อันนี้เส้นปักธงชัย
อ๋อเส้นโคราช
ปักธงชัย เส้นโคราชค่ะ
เส้นโคราชค่ะ
อันนี้สั่งเส้นจากโคราช
เส้นผัดไทยโคราช
ใช้เส้นโคราช
แล้วแต่เรามีเส้นโคราชซื้อเส้นจันทร์ก็ได้มาทำผัดไทยค่ะได้เส้นจันทร์เหลือง
เส้นที่ไหนก็ได้แต่ว่าอันนี้พอดีซื้อช่วยซื้อเขา
ค่ะ <laughs> ช่วยซื้อเขา
วัดพระบาทน้ำพุ
จ้ะ
ช่วยซื้อเขา
ป้าบัวต้องช่วยซื้อค่ะ
มาเดี๋ยวอีก5 นาทีป้าบัวจะมาแสดงฝีมือ
ผัดไทยเดี๋ยวใช้น้ำมันก่อน
ค่ะ ขอน้ำมันค่ะเส้นนะคะพอเราแช่ได้ประมาณ5 นาที เราก็สะเด็ดน้ำนะคะ
เอาทิ้งไป เอาตั้งนั้น
วางไว้เลย เปิดแก๊สนะคะ
ป้าบัวเอาเครื่องครัวของป้าบัวมานี่ผม หวาดกลัวจะแตก
ใช่ไหม
<laughs> นี่ดูเอาอ่างรองด้วยเคลือบทอง เริ่มผัดใช่ไหมฮะผัดไทย
ใส่น้ำมันนิด
ใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะอย่าใส่มาก
ผัดไทยสไตล์ป้าบัวมาดูกันเลยครับ
ค่ะ
เทียม
น่าไม่มีกระเทียมค่ะเอาหัวหอมมาดู
เอาหอมค่ะ
ร่อยจังฮู้ร่อยจังฮู้
เดี๋ยวขอช้อน
เดี๋ยวโจน
ขอช้อน
โจนนั่นมา
แล้วก็ผัดสไตล์ผัดไทยทั่วไปเนี่ยใช่ไหมฮะ
ค่ะทั่วไปเนี่ยอาจารย์
ไม่ใช่สูตรใต้เดี๋ยวจะ
อ่า
ใต้ก็กินได้คนอีสานกลางเหนือได้หมด
อ่า
แต่ผัดไทยนี่แหละผัดไทยสไตล์ป้าบัว
บอกก็ภรรยา
น้ำมันนิดเดียวเนาะ
ค่ะ
น้ำมันนิดเดียว
อย่าใส่มาก เดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวอ้วนป้าบัวได้ยุ่งเลย
เคี่ยวหอมก่อนให้หอมก่อน
โอเค
แต่เชฟทำแบบข้าวเต้าหุ่นอย่างนี้ไว้ใจได้นะต้องอร่อยเนาะ
มันใจได้
ต้องอร่อยเนาะ
ว่าของต้องอร่อยใช่ไหม
ปกติเนี่ยหอมเนี่ย เราจะเจียวใส่ในน้
แต่น้ำ
ำปรุงก็ได้ แต่แม่บัวจะไม่เจียวเพราะน้ำปรุงเราได้ใช้อย่างอื่น
อืม น้ำปรุงที่ว่าจะเป็นน้ำมาซอสผัดไทยเนี่ยเนาะ
ใช่
เปลวจานมาก่อนนะ
อันนี้คือ
แล้วก็ไชโป๊หวานค่ะ
ทีละอย่าง
ไชโป๊หวาน
ค่ะ อันนี้นะคะ เต้าหู้เราทอดแล้วนะ
ทอดไว้แล้ว
ค่ะ
ครับ นี่ผัดเป็นจานๆหรือไงฮะนี่ปริมาณ
ได้2 จานค่ะ
อ๋ออันนี้2จาน
ใส่ไปเลยกุ้งแห้ง แห้งไม่ได้แช่น้ำ
ถ้าแช่น้ำสักหน่อยก็จะดีใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่
สั่งลูกน้องไม่เคลียร์เนี่ย
รีบ
<laughs> เขาเรียกว่า
ไม่หรอกเพิ่งนึกได้แล้วก็
เส้นมาแล้ว แต่เดี๋ยวตอนไอ้ที่เราทำให้นุ่มมันก็นุ่มไปด้วยกันนะเนาะ
ค่ะมันจะนุ่ม ใส่น้ำหน่อยนึง
กุ้งแห้งก็จะนุ่มไปด้วยกันนี่แหละ
คราวนี้ นี่ค่ะ
อันนี้แหละตัวสำคัญ
ค่ะ
อันนี้ป้าบัวก็ปรุงไว้แล้วเนาะ
ปรุงไว้แล้วค่ะ
FC request มานะครับถ้าอยากได้สูตรอันนี้เนี่ย เดือดร้อนต้องมาเฉลยสูตรอันนี้อีกนะคร่าวๆก่อนป้าบัวในนั้นมีอะไรบ้างฮะ
ค่ะในไหนคะ
ในน้ำซอสอันเนี้ย
อ๋อ มีน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม น้ำปลา เกลือ
เห็นว่าเมื่อเช้าทำไข่ลูกเขย ก็ใช้อันนี้แหละเนาะ
ค่ะ ใช่ นี่จะ ไม่นั้น ใส่น้ำนิดนึงนะคะ
น้ำสะอาดใส่ไปหน่อย
ให้เส้นมัน สุก
สุกนุ่ม
ไข่
อันนี้ก็ดูหน่อยเติมได้ใช่ไหมฮะ
เติมได้ค่ะ
ไม่ใช่ ไข่จะใส่ไข่
เราจะไข่
ใส่ไข่ค่ะใส่ไข่ข้างๆ
อ๋อเตรียมจะใส่ไข่ มีหน้าตอนแรกป้าบัวใส่น้ำมันนิดเดียวนะเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้อง
ค่ะ
ใส่น้ำมัน
ใส่ตอน
ค่ะ
ก็ไข่เพิ่ม
ทอดไข่อีก
ค่ะ
อ๋อกะไปแล้วตอนแรกเลยไม่ได้ใส่เยอะ
ค่ะ
ต้องให้ไข่สุก
อืม
แล้วก็เอาผัดไทยลงไป
เนี่ย พี่น้อยเนี่ยได้เรียนสูตรเพราะมายืนอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยแหละใช่ไหม
ค่ะ ก็สอนให้ไปขายที่สมาคม
ป้าบัว อ่า
เปิดร้าน
ใช่ เรียกว่าตอนนี้ฝีมือฝีไม้ลายมือพอกันแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นป้าบัว
ทำได้ทุกอย่าง
ยืนไม่ไหว
หนูขายสมาคมเมื่อก่อน
<laughs>
มี
สมาคมชาวปักษ์ใต้นะ
ค่ะเรามีล็อกอยู่ตรงนั้นมี
ค่ะ
งานเดือน 10เนาะ
ล็อกอยู่ ทุกไม่ใช่ค่ะเปิดร้านเลยตอนนั้นมีล็อกอยู่
อ๋อแล้วเมื่อไหร่วันไหนขายมั่งฮะ
ตอนนี้เขาเช่าไปแล้ว
ไม่ไอ้เขาไปแล้วให้เช่าไปแล้ว
อ๋อให้เขาเช่า
ทำไม่ไหว
เจ้าของ
ไปแล้วไม่
ค่ะหนู
งานเราเยอะ
ทำไม่ไหว
จะขายออนไลน์ว่างั้นเถอะ
ขายออนไลน์ หนูจะขายออนไลน์
<laughs> มาแล้ว
อ่า
ค่ะ ตักก่อนแล้วค่อยโรยเอา
ได้โรยเลย
อืม
ก็ผัดไว้เลย
แล้วแต่
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะ
กุ้งอ่ะ
อย่าเพิ่งตัก
กัน
แต่ทะเลาะกัน
อย่าเพิ่งตัก
เนี่ยเชฟสองคนมาอยู่หน้ามาอยู่เตาเดียวกันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
สองคนเดียว ใช่เดี๋ยวบางคน
ที่ไหนที่ไหนก็อย่างเงี้ย
เดี๋ยวใส่ก่อนไม่ใส่แล้วแต่
ไม่ไม่ไม่อันนี้ก็
ไอ้ของบางคนบางทีบางเจ้าผมสงสัยป้าบัวบางคนก็เป็นสีแดงๆนั่น
เอาน้ำซอสเขา
ก็ใส่ซอสด้วย
ก็ใส่พริก
อยู่ที่ อยู่ที่จะทำน้ำซอสขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใส่พริกค่ะ
สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ
ค่ะ
ใช่เห็นแถวแถวพันนกมีเจ้าหนึ่งจะเป็นหม้อใหญ่ๆนะเป็นน้ำซอส
ค่ะ
น้ำเขาก็แดงแล้วน้ำซอสก็เป็นสีแดง
ก็ปั่นพริกใส่
อื
ใส่หัวหอมหัวเทียม
ม อันนั้นคือได้สีสันเท่านั้นแหละ
อ่ะ
ได้สีสันค่ะ ถ้าเรือกับเล้งส่งยางก็ได้หรือก็
โอ้ อย่าเยอะไม่ต้องเยอะหรอกเพราะว่าผัดไทยกินนิดนึงแล้วก็กินผักกินผัก
คอยแว้งตักก้อนไม่คอยแว้ง ใช่ค่ะ
เอาเธอช่วยแบ่งที
นี่เพราะว่าไม่ได้ตัด
มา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 
อ่ะ
เมื่อยแขน
เมื่อยแขนอ่ะ เชฟสำรองซูเชฟมาแล้วซูเชฟ
ปิดแก๊สด้วยปิดแก๊สก่อน
เดี๋ยวจะไหม้อะค่ะหนูต้องตัดแก๊สก่อน
เออ ซูเชฟมา
แล้วก็เส้น
ระดับเชฟใหญ่เนี่ยเขานั่งสั่งการแล้ว
นานๆก็เหนื่อย
ตอนนี้ผมบังคับไงบอกป้าบัวต้องมาแสดงฝีมือนะ
อ่าจำได้
<laughs> นี่ครับ ปกติก็เป็นฝ่ายอำนวยการอยู่ด้านหลังแล้วก็จะมี นี่ครับ
แต่ก่อนที่จะเป็นความในการด้านตัวเองต้องทำเป็นหมด
ถูกต้องครับถูกต้อง แต่ตอนนี้บอกว่าป้าบัวต้องมา ออกกล้องเองด้วย บังคับเป็นแกมไฟบังคับ
ป่น กับถั่วปกติจะใส่ในผัดไทยเลยก็ได้ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะ
ครับ
ใส่ให้ไปเลยก็ได้แต่เรากลัวว่าบางท่านทานเผ็ดไม่ได้
อืม
เราจะใส่ไปข้างจานนะ
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวป้าบัวจัดจานเดี๋ยวถ่ายทำเป็นหน้าปกด้วย
เดี๋ยว
จัดจานให้สวยเดี๋ยวถ่ายรูปทำหน้าปกหน่อยโชว์
ทำไมไม่เอาจานแบนมาเนี่ย
เดี๋ยวเอาจานใหม่ก็ได้ครับถ่ายจานใหม่
อาจารย์แบนดิ
จานนี้ผมจองนะไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอาออก
โอ้ใหญ่อะ
ผมเนี่ยที่ผมจองเพราะว่าเห็นเนี่ยมันลงมาอย่างนี้แหละ
หอมใหญ่นะ
<laughs> ผมชอบอย่างนี้
ตั้ง
เอ้า
เดี๋ยวนะหนังว่าแต่เราไปออกจานเว้นนะ
เออไปเอาจานแบนมา
เราก็ไม่รู้จะได้จัดจาน
ดีแล้วดีแล้วป้าบัว
ได้แล้วดูที่มันลงทั้งเม็ดเลย
งั้นแหละ ผมเอาจานนี้ <laughs> มาดูจานนี้ฮะเดี๋ยวจานนี้จะเป็นจานที่ใส่กุ้ง
ค่ะ
เมื่อกี้นี้เป็นผัดไทยธรรมดานะฮะอันนี้จะเป็นผัดไทยพิเศษมีกุ้ง
ค่ะ ไม่ใส่กุ้งสด เราใส่แต่กุ้งแห้ง
อันนี้เป็น อันนี้จะเป็นมีกุ้งสดด้วย
หยาบจังเลยป้าบัว
ขวดน้ำอยู่ข้างหลัง
เอาละ ใส่
จาน VIP จานนี้พิเศษ
จานนี้พิเศษ
ระหว่างป้าบัวผัดไทยเนี่ยข้างๆเนี่ยฮะ อะไรนะน้ำผัดหมี่
เดือดแล้ว
<laughs> น้ำผัดหมี่ทรงเครื่องปักใต้
เติมน้ำนิดนึงนะคะ
เพื่อให้เส้นนุ่ม ซอสของเรา
ซอสนะคะ
ซอสไม่ได้ปรุงสีนะฮะ ไม่ได้ปรุงสี
<laughs> ไม่ปรุงค่ะ
อันนี้มีกุ้ง กุ้งลง กุ้งสด
กุ้งจะได้สุก
ขั้นตอนต่อไปก็ไข่
ใส่ไข่ ให้แห้งนิดนะคะ
นี่ก็ใจเย็นๆนะฮะ
ค่ะ <laughs> ให้ไข่ มันเขาเรียกว่า ให้มันสุก
หอมเนาะ
หอมเหมือนกัน
หอม ผัก ถั่วงอก กุ้ยช่ายถั่วงอกครับ
ค่ะ จานนี้หนูจะใส่พริกได้ไหม
ได้เลยครับ เอาตามสูตร หร่อยจังฮู้ สูตรหร่อยจังฮู้
ใส่ถั่วป่นนิดนึงนะคะ
ไม่ต้องกลัวพี่โดโด้ฮะพี่โดโด้กินรสจัด
ใส่พริกหน่อยนึง
มันต้องอย่างนี้แหละ เพราะว่าจานเมื่อกี้เราแบบไม่ใส่เนาะ
<laughs> ไม่ใส่
อันนี้เอาแบบใส่อันนี้
เอาใส่ข้างๆไง
แต่เนี่ยสูตรหร่อยจังฮู้เลยล่ะ แต่ใส่ไปเลยมันจะหอม
หอมค่ะจะเสร็จ
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูจัดจาน นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะถ้าอยากจะทานเปรี้ยวนะคะบีบมะนาวหน่อยได้นะคะ พอดีให้เด็กไปเอาในครัว
อ๋อนะครับ
ค่ะ แต่เพราะว่าน้ำเนี่ยเราทำรสมาหมดแล้ว
อืม
เปรี้ยว หวานเค็ม แต่ถ้าใครอยากทานเปรี้ยวกว่านี้บีบมะนาว
ใช่ครับ
นะคะแล้วถ้าหากอยากทานเผ็ดกว่านี้ ใส่พริกป่นอีกได้
ครับอืม
นะคะ
อ่า
อันนี้พอดีผัดตะกี้เนี่ย ใส่พริกป่นเรียบร้อยแล้ว
ครับ ก็มีจานนี้นี่เดี๋ยวใส่หัวจานไป
ถ้าจะ ค่ะเทพนี่แหละค่ะ ผัดไทยกรุงเทพเลย
ครูตั๊กนึกว่าผัดไทยสไตล์ใต้ก็คือให้รู้ว่าป้าบัวของเราเนี่ยครัวร้อยจังฮูไม่ได้ทำแต่อาหารใต้ได้
ค่ะ
ผัดไทยอันนี้เรียกว่า สูตรแบบแชมป์ประเทศแชมป์อะไรนะเมื่อกี้
แชมป์โลกค่ะ
แชมป์โลกนะสูตรแชมป์โลกเนี่ย
ตามเขาว่าไปศึกษามา
ป้าบัวก็ศึกษาสูตรแชมป์โลกเอาเมื่อกี้ครูตั๊กเปิดดูเปิดดูหน่อยอะไรเครื่องปรุง
เครื่องปรุงค่ะถั่ว
อ๋อป้าบัวเราก็จัดโต๊ะอย่างอลังการเลยเอาถั่วคั่วเองเนาะ
ค่ะแล้วก็มะนาวถ้าใครอยากทานเปรี้ยวอ่ะพริกป่น
มะนาว พริกป่นแน่นะฮะ
นะคะ
นี่หลายสไตล์จานนี้ไม่เผ็ด ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่ไม่เผ็ดไม่ได้โรยพริกไม่ได้ใส่ถั่ว
ไม่ได้โรยพริกลงไปในกระทะ แล้วก็ใส่ต่างหากแต่จานนี้เนี่ยเผ็ด
เผ็ด
จานนี้เผ็ด
อ่ะ ใครอยากทานเพิ่มก็เติมมาทีหลังได้นะคะ
แล้วของพี่โดโด้อันนี้ผักเผือกอะไรพร้อม โดโด้ชอบรสจัดอยู่แล้ว
เดี๋ยว
โดครูตั๊กหวัดดียังหวัดดีครับยังไม่ได้เจอหวัดดีครับหวัดดีครับ
เอาแปลช้อนมาให้หันนะตัก สวัสดีค่ะ
นู่นพี่น้อยฮะ
สวัสดีค่ะ FC โดโด้พาเที่ยวค่ะ
ฮะงั้นก็ผัดไทยก็คงเท่านี้เนาะป้าบัวเนาะ
ผัดไทยก็คงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวพวกเรารับประทานต่อกัน
พอดี <laughs> อยากจะผัดให้อาจารย์ทาน
ครับครับ
ไม่ได้คิดที่จะมาโชว์หรอก
ฮะ
แต่ผัดกินประจำอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็เคยเปิดร้านขายที่สมาคมชาวปักษ์ใต้
ตอนนี้เดี๋ยวเกิดคนเขาติดใจเขาอยากจะสั่งก็สั่งได้เนาะ
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้ก็ เราก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับลิงก์ของครัวป้าบัวหร่อยจังฮู้นะ แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นอะไรนะน้ำผัด
ผัดน้ำผัดหมี่ทรงเครื่องปักษ์ใต้
แล้ว
ผัดหมี่ทรงเครื่องปักใต้
เราก็ยังไม่จบแค่นี้หรอกเดี๋ยววันหน้าวันหลังยังมีเมนูแกงใต้อีกหลายอย่างนะ
เออ อยากทานอะไร
ครับ
ขอให้คอมเมนต์ขอให้บอกมานะคะแจ้งมาอยากทานอะไรบอกเดี๋ยวแกงให้เลยค่ะ
ครับ แกงให้ดูบอกสูตรบอกอะไรเต็มที่ไม่มีกั๊ก
จ้ะค่ะ บอกสุกไม่กล้า
ไม่กั๊กไม่กั๊กนะฮะ
<laughs> เราก็ <laughs> เราเป็นครูบาอาจารย์เราให้ลูกศิษย์เต็มที่หรือให้กับเพื่อนเพื่อน
ครับ ครับ
FC ทุกคนเต็มที่ไม่กักเลยค่ะ
ครับ ก็ติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวไปเนาะ
ค่ะ
ป้าบัวก็จะมีอะไรดีๆ
ค่ะ
แถมทำเห็นบอกว่ามีทำขนมก็ทำอะไรนะน้ำยาอะไรอะยาดมยาอมยาหม่อง
อ๋อพวกยาเหลืองค่ะน้ำมันเหลืองน้ำมันครีมค่ะ
<laughs> อ๋อยาอ๋อ ครับ
ของวังบัวค่ะเป็นสูตรวังบัวอันนี้เราอยู่ในชุมชน
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่ชุมชนเจริญวิถี พัฒนาอะไรนะ เขาเรียกอะไรพัฒนาของเขตภาษีเจริญนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็อยู่ชุมชน วิสาหกิจชุมชนของกระทรวงอุตสาหกรรม
อ่า ครับ
วิสาหกิจชุมชนเคยเชิญเราออกต่างประเทศไปโชว์นะคะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ติดปัญหาเราไม่ได้ไปขออย. ก็เลยไม่ได้ไป
<laughs> แต่ถ้าเกิดเดี๋ยววันหลังทำให้ดูแล้วใครสูตรก็อาจจะไปทำเป็นชุมชนไปขายในชุมชนอะไรก็สร้างอาชีพได้
ค่ะ ได้เลยค่ะเอาว่าหลังหายโควิดเนี่ยใครอยากมาเรียนนะจะสอนให้
อืมครับ
เพราะตรงนี้ลูกก็ไม่เอาญาติก็ไม่เอาไม่รู้จะให้ใคร
เนี่ยฮะครูบาอาจารย์ผมเนี่ยก็เลยโทรหาผมบอกอยากถ่ายทอด ไม่อยากเก็บไว้กับตัวเนาะก็เอามาทำเป็นเทปทำเป็นคลิปแล้วก็มันก็จะได้เผยแพร่ไป
น้ำมันเหลืองเนี่ยทำมา7 ปีแล้วนะคะแต่ไปดังที่ประเทศลาวค่ะ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเอาไปฝากเพื่อน มหาเศรษฐีเมืองลาวเนี่ยเขาจะใช้ดีมากแล้วก็จะสั่งมาทีละ6
อืม
โหล5 โหล4 โหล ประจำเลยค่ะ
อืมงั้นติดตามกันต่อไปครับเดี๋ยวป้าบัวก็จะค่อยๆมาบอกสูตรแกงใต้บอกสูตรทำขนมเนาะ
ค่ะ
เหรอ
อยู่ในเพจวังบัวนะคะน้ำมันเหลืองถ้าใครอยากจะชม
อ่า หรือจะมาเข้ามาคุยก็กดลิงก์ข้างใต้คลิปเนี้ยนะฮะลิงก์ที่เข้ากลุ่มไลน์ครัวป้าบัว
ค่ะ ค่ะ ว่าค่ะ
หร่อยจังฮู้นะ
ค่ะ
นี่พี่น้อยผู้ช่วยก็คอยรับคอยตอบคำถามอยู่แล้วด้วยนะฮะ
เอาน้อยกินด้วยสิ
งั้นคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับครับขอบคุณคร
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากก็เจอกันใหม่นะคะ
ั บ ครับป้าน้อยสวัสดีครับ พี่โดบ๊ายบายบ๊ายบาย
คลิปต่อไปอยากทานแกงไตปลาไหมคะ
คลิปต่อไปคอยตามนะฮะแกงไตปลาเดี๋ยวเจอป้าบัวแกงไตปลาอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณป้าบัวครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ